พี่โจพี่โจครับผม IP กับ IPX มันแตกต่างกันยังไงอะครับพี่
จริงๆแล้วก็ IP เนี่ยนะครับมันก็คือหน่วยที่เราเอาไว้ บอกว่าอุปกรณ์นั้นๆของเราเนี่ยมันมีระดับการป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นของแข็งหรือว่าของเหลวเนี่ยอยู่ในระดับไหนเราจะได้รู้ไว้ว่าอุปกรณ์นั้นๆของเราเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้งานในระดับที่จะต้องโดนโดนน้ำหรือว่าโดนฝุ่นอะไรเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนครับ จะดูสเปคของพวก IP เนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับเราจะมีตัวเลขอยู่สองหลักนะครับโดยตัวเลขหลักหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่บอกค่าของการกันของแข็งหรือฝุ่น นะครับตัวเลข หลักที่สองเนี่ยจะเป็นการกันของเหลวหรือว่าน้ำนั่นแหละครับ เป็น IP หก หก อย่างเงี้ยครับแสดงว่ามีการกัน เรื่องของฝุ่นนะครับในระดับหกซึ่งก็ถือว่าเยอะนะครับเรียกว่ากันฝุ่นฝุ่นแทบจะไม่เข้าเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็หกตัวหลังก็คือเป็นระดับของการกันน้ำที่สามารถโดนน้ำฉีดได้เช่นสมมุติว่าเรามีลำโพงที่ติดอยู่ที่สนามเป็นลำโพง outdoor เขียนว่า IP หกหก นั่นแสดงว่าฝุ่นไม่เข้าแล้วก็โดนน้ำฉีดแรงๆก็ไม่เป็นไรครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ